สวัสดีครับผม ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับเข้าสู่ช่อง Easyman อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมาตามนัดเลยนะครับผมผมจะพาทุกคนมาสุ่มเจ้าอาวุธสามดาวของกาโร่นะครับผมนะนี่นะครับผมอัญเชิญเฉพาะนะครับเสื้อสีดำสุดเท่นะครับผมนะกาโร่สุดโหดนะครับผมลูกรักของผมนะตอนนี้ผมจะมาเปิดเจ้าเสื้อดำตรงนี้นะครับผมแล้วก็ดันพลังกาโร่ของผมนะครับขึ้นเป็นตัวละครสุดโหดอันดับหนึ่งนะครับผมของเซิร์ฟเวอร์สองนะครับไม่รู้ว่าทำได้ไหมแต่ว่าลองดูก่อนละกันนะครับโอเคเดี๋ยวผมพาไปดูกันนะครับตอนนี้กาโร่ของผมเนี่ยอยู่ที่อันดับสองนะถ้าเทียบกาโร่ด้วยกันเองในเซิร์ฟเวอร์สองนะครับผมเพราะว่ากาโร่อันดับหนึ่งของเซิร์ฟเนี่ยเขาดันไปพลังเป็นสี่ล้านแล้วนะครับและวันนี้นะครับผมจะมาดันกาโร่ลูกรักสุดน่ารักของผมนะครับผมขึ้นพลังสี่ล้านกว่าๆนะครับไม่รู้จะขึ้นได้เท่าไหร่แต่ว่าดันให้เต็มที่เลยนะครับสำหรับวันนี้ครับซึ่งวันนี้ผมจะมาเปิดนะครับผมทั้งหมดเนี่ยประมาณต้องบอกว่า อ่าประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบใบนะครับผมนะโอ้โหบอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็มจริงๆนะครับผมเพราะว่าเป็นตัวลูกรักของผมนะครับตรงนี้นะฮะ โอเคนะครับผมก่อนเริ่มกันนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับผมแล้วกด subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมมาลุยกันเลยนะครับกาโร่ลูกรักของพ่อเป็นยังไงบ้างเนี่ยมา
A few moments later.
โอเคครับผมนะมาเราก็มาในส่วนของอัญเชิญเฉพาะเป็นที่เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมซึ่งเราต้องใช้อ่าตรงเนี้ยประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบอันโอ้โหกดไปดิครับจังหวะนี้กดไปโอ้โหป๋า จัดมาเพื่อลูกรักโดยเฉพาะนะท่านผู้ชมครับเหลืออีกเท่าไหร่นะเหลืออีกสามสิบอ่าสามสิบเท่าไหร่นะสามสิบหกใบใช่ไหมสามสิบหกใบสามสิบหกใบ เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปึ๊บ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 สามสิบหกใบเป๊ะๆเลยนะครับผมหนึ่งร้อยสี่สิบใบนะครับซึ่งตอนแรกก็เหมือนเดิมเลยนะท่านผู้ชมครับก่อนสุ่มกันนะครับผมนะขอดูแป๊บนะครับเป็นยังไงบ้างครับหลังจากที่ อัพอาวุธเป็นสามดาวนะครับ
終わりだ。くたばれ。
โอ้โห โอ้โหแอนิเมชันสุดเท่สุดจับโอ้โหสุดเท่สุดจับ
終わりだ。
เอาเรื่องจริงๆปล่อยหมัดนะครับผมตอนนี้ก็
くたばれ。
background เปลี่ยนเป็นจังหวะนี้ครับแล้วก็ฟาดลงมาตรงพื้นโอ้โหหินกระจุยสุดเท่มานะครับผมก่อนเริ่มกันนะครับขอพลังก่อนนะอืม เอ้ยลูกรักของพ่อนะครับวันนี้ต้องโหดจัดๆมาลุยครับตอนแรกอืมเปิดมาจังหวะแรกฮือได้เสื้อสามสามเศษมาตรงนี้อะไรตรงนี้มาโอ้โหฮีโร่การ์ดโอ้โหกาโร่สามเศษได้อยู่กดมาต่อเลยตรงนี้มาอีกสองเศษนะผู้ชมแล้วตรงนี้เศษชิ้นส่วนสีส้มด้วยนะผู้ชมครับกดไปอีกหนึ่งทีครับไม่ต้องรอช้ามาหนึ่งมาหนึ่งอันนี้ขอ skill ฮีโร่เยอะๆขอ skill ฮีโร่เยอะๆถามจริงกดมาอีกหนึ่งที เศษเสื้อมาอีกเจ็ดนะครับผมนะมาอีกเจ็ดแล้วก็กาโร่ตรงนี้มาอีกสองนะท่านผู้ชมครับโอ้โหมันรู้สึกผ่านไปไวจริงๆเลยท่านผู้ชมครับแล้วก็กดอีกหนึ่งรอบกดอีกหนึ่งรอบมา skill ฮีโร่มาเยอะๆครับจะไปอัพดาวต่อท่านผู้ชม โอเคมาตัวนี้ครับกาลาโร่เสื้อดำเศษกดมาอีกหนึ่งทีและก็เป็นเท่าไหร่แล้วเนี่ยเป็นเท่าไหร่แล้วไม่รู้เหมือนกันโอเคเหลืออีกสองครั้งตอนนี้เหลืออีกสองครั้งอย่างรวดเร็ว เหลืออีกสองครั้งอย่างรวดเร็วพลังพลังอืมโอเคกดอีกสองครั้งแล้วมาหนึ่งรอบอืมมาตรงนี้โอเคเศษมาสามเศษถือว่าคุ้มค่าอยู่นะครับเศษมันมูลค่าประมาณเศษละสามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบแปดนะแล้วก็กาโร่กับอีกหนึ่งครั้งอ่าแล้วเรียบร้อยแล้วครับจังหวะนี้โอเคกาโร่เศษตรงนี้นะครับผมครบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอเคมาจนได้เสื้อดำของพ่อนะครับ กาโร่เสื้อดำโอเคเรารับมาก่อนนะครับท่านผู้ชมครับตัวแรกนะท่านผู้ชมนานะโอเคแล้วก็รับตรงนี้มาเพิ่มเป็นหีบ skill นะครับตรงนี้โอ้มีโซด้วยโอเคโซห้องวิจัยเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็อืมโซมาหนึ่งอันโอเคนะครับผมสำหรับรอบแรกนะครับเราผ่านไปแล้วนะครับต่อมานะครับผมจะกด reset นะครับผมแล้วก็ไปต่อในรอบที่สองนะครับผมกดมา reset อีกหนึ่งรอบโอ้โหมาตรงนี้นะครับผมมันจะได้ในส่วนของชุดกาโร่นะครับผมเป็นเศษนะท่านผู้ชมครับสามารถแลกได้นะครับซึ่งมันมีสามสิบอันนะ อันเชิญเฉพาะแล้วก็กดต่อไปเลยครับจังหวะนี้อืม เออเสื้อมาอีกแล้วน่าจะครบนะจัง ครบโอ้โหหีบสีสีส้มเยอะมากท่านผู้ชมแล้วก็กดอีกหนึ่งรอบแล้วก็กดอีกหนึ่งรอบอย่างรวดเร็วเลยท่านผู้ชมครับมาตรงนี้ยี่สิบห้าอันครับแล้วก็มีเศษกาโร่โอเคนะครับผมนะครบกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับรางวัลครั้งนี้ได้รับหมดเรียบร้อยนะมีฟินิกซ์อ่ามีเศษฟินิกซ์มาสิบห้าเศษมีคอมาด้วยนะท่านผู้ชม โอเค คอมาด้วยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะครับผมนะจำกัดอาวุธเฉพาะนะครับผมในที่สุดกาโร่ลูกรักของพ่อนะครับก็จะได้ไฉไลในเซิร์ฟเวอร์สองสักทีโอ้โห ตัว meta ลูกรักของพ่อนะครับจะได้ไฉไลในเซิร์ฟเวอร์สองสักทีนะครับโอเคนะครับตรงนี้ก็แลกเป็นในส่วนของ อ่าเดี๋ยวนะขาดเท่าไหร่เอ่ย มันต้องใช้เท่าไหร่นะห้าสิบอันใช่ป่ะแสดงว่าขาดยี่สิบห้าอันเราใช้แค่ยี่สิบห้าอันก็พอนะครับเพราะว่าที่เหลือเดี๋ยวเราจะไม่ได้ใช้แล้วนะครับเราก็พลาดนะครับจังหวะนี้ยี่สิบห้าอันเป็นห้าสิบอันเรียบร้อยแล้วก็ประสานอีกหนึ่งอัน อู้หูขอพลัง ปู่แฟงหน่อยอาจารย์จ๋ามาตั้งแล้วนี้สองอันเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมกาโร่เสื้อดำนะท่านผู้ชมแล้วก็ตรงนี้เราก็ไม่รู้จะแลกอะไรเราก็เอาไปแลกเศษเอาไปใช้เพื่ออัพแบบพลังต่อไปอีกหนึ่งดอกละกันโอเคมาตรงนี้ขีบตรงนี้ไม่ได้สนใจนะครับเลือกสีส้มนะโอเคก่อนที่เราจะไปรีวิวกันนะครับผมผมขอสุ่มไอ้ส่วนของอ่าหีบชิ้นส่วนนะครับอุปกรณ์สีส้มกันก่อนเลยละกันนะครับผมนะว่าจะได้อะไรกันบ้างนะท่านผู้ชม กดไปห้าสิบอันแบบไม่รีรอได้มาแปดสิบห้าอันนะครับผมนะถือว่าอ่า อ่าถือว่าก็ก็โอเคอยู่นะก็ไม่แย่นะครับผมก็เปิดได้สี่อันนะท่านผู้ชมตรงนี้และตรงนี้แหละครับผมนะท่านผู้ชมครับที่เราต้องลุ้นกันนะครับว่าจะได้อะไรบ้างนะครับ กดมาหนึ่งที หุยเซตนักดาบ ลุ้นขอออฟสวยๆขอออฟสวยๆกด โจมตีกับโจมตีโอ้โหนิดเดียวยังอันนี้ยังใช้งานได้นะผู้ชมครับโอ้โหถ้าเป็นโจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์นี่จะสวยมากเลยนะท่านผู้ชมโอเคครับอันที่สองกดมาเซตสูตรเซตสูตรมาสำคัญที่ออฟสำคัญที่ออฟป้องกันเพื่ออะไรบอกฉันที เพื่ออะไรถามจริง แล้วก็กดมาอีกหนึ่งรอบนักโทษ เอช พี เออยังใช้งานได้อยู่ครับ เอช พี ยังใช้งานได้อยู่แล้วก็กดอีกหนึ่งรอบ นักบวช เอช พี อัตรา critical ปะโถเอ้ยถ้าเป็นโจมตีอัตรา critical นี่จะสวยมากท่านผู้ชม โอเคครับไม่เป็นไรครับก็พอจุดๆหายอยู่ครับพอมีของที่จะมาใช้งานได้นะท่านผู้ชมครับโอเค เอช พี อัตรา critical ก็โอเคก็โอเคนะครับไม่แย่ไม่แย่ โอเคครับต่อมานะครับ ผมจะมา ดันพลังกาโร่นะครับผมสุดโหด ของผมเนี่ยครับขึ้น แบบ
ああ、期待してるぜ。
ดันพลังกันเลยนะขึ้นเป็นสี่ล้านนะครับผมนะแล้วเดี๋ยวผมจะมาเปิดกาโร่ของผมให้ดูก่อนนะครับว่ากาโร่ของผมตอนนี้เนี่ยพลังอยู่ที่เท่าไหร่นะครับพลังกาโร่ผมเนี่ยอยู่ที่สามล้านเก้าแสนนะพลังโจมตีอยู่ที่แปดแสนหกหมื่นนะครับแล้วก็เลือดอยู่ที่สองล้านหนึ่งแสนนะครับผมแล้วเราจะมาดูในหนักโจมตีว่าหลังจากที่เราอัพแล้วเนี่ยจะเป็นไงบ้างนะครับซึ่งก่อนที่จะมารีวิวนะครับ
化け物級のヒーローと戦えるのをよ。
Ultimate Skill ของตัวกาโร่กันนะครับผมจะพาทุกคนนะครับไป
それまで。
ลอง test damage กันก่อนนะครับผมซึ่งผมจะจัดทีมอ่าเป็นตัวเป็นทีมที่เรียกว่าทีม
ああ、期待。
boost damage ของกาโร่นะครับว่าอ่ากาโร่เนี่ยจะทำ damage ได้เท่าไหร่นะครับผม ก่อนที่จะมีอาวุธสามดาวนะนะครับผมก็ขอจัดทีมแป๊บหนึ่งนะจัดทีมอาปู่ซิว่าแฟงนะครับซึ่งจริงๆการจัดทีมแบบนี้เราต้องอ่าตีซ้ำตัวละครตัวเดิมนะครับผมที่เราจะไป test damage นะครับโอเคฮะเดี๋ยวเราหาคน test damage กันก่อนดีกว่านะครับผมนะ โอเคครับผมก็เดี๋ยวจะมา test damage กับฟอเรนนะครับอันนี้ก็เป็นเพื่อนในคิวผมเองนะครับมานะครับผมเดี๋ยวไปดูกันว่า damage เป็นไงบ้างนะครับสำหรับกาโร่ของผมเออกดไปเลยนะครับผมมาดูกาโร่ลูกรักกันดีกว่านะครับว่า damage จะได้เท่าไหร่นะครับก่อนที่จะอัพ ultimate อ่า ultimate skill หรือว่าอาวุธสามดาวนะท่านผู้ชมแล้วปาดจังหวะนี้หนึ่งทีครับเคาะเข็มมาเงบเป็นหนึ่งล้านเก้าแสนเบาลูกเบาเบาเบาลูกเบาเคาะแรงเกินไปเดี๋ยวจะไม่ได้เห็น
受けてみろ。
damage เบาลูกเบาเบาใจเย็นเบาลูกโอเคมาตรงนี้กาโร่เคาะหัวขึ้นมาครับแล้วก็โกเคสึต่อยยัดหน้าผมมาหนึ่งทีอืมเน้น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 หมัดตรงนี้สี่ล้าน damage ครับเหลืออยู่สอง target เอาดัตมากิจิ้มหนึ่งรอบแล้วเคาะโอ้โหขอตัตมากิบางเกินตายไปเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคเราได้เห็นห้า target นะท่านผู้ชมครับแบบนี้แล้วก็ปล่อยมาจากกาโร่ปั๊บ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 เฮ้ยเปิดมาในทีสิบเอ็ดล้านแปดแสน
終わりだ。
damage ครับท่านผู้ชมครับโอ้โหแรงจัดๆครับแล้วก็จังหวะนี้โกเคสึต่อยหน้าหนึ่งทีป้องมาแล้วก็เรียบร้อยครับ โอเคนะครับผมนะผมลอง test damage แล้วนะครับอยู่ที่ประมาณสิบเอ็ดล้านแปดแสนนะครับ
期待してるぜ。
โอเคนะครับผมนะมานะครับเราจะมาอัพพลังกันเลยนะครับตัวนี้ก็เป็นพลังสามล้านเก้าแสนนะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยพลังโจมตีที่
化け物級のヒーローと戦えるのよ。
แปดแสนหกหมื่น นะย้ำกันอีกทีนะครับ
これまで調子に乗らせてもらうぜ。
แปดแสนหกหมื่นห้าร้อย นะครับผมแล้วผมจะอัพเสื้อเลยนะท่านผู้ชม ขอพลังซุปเปอร์ไซย่า ในที่สุดก็จะได้ สุดโหดสักทีนะครับซึ่งตรงนี้นะครับการที่เราจะอัพนะครับเสื้อสามดาวนะครับผมมันก็จะกลายเป็นพลังโจมตีเนี่ยจากหนึ่งร้อยเนี่ยเพิ่มเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับแล้วก็การอ่าเพิ่ม damage นะครับผมนะของการที่จะสุ่มนี่นะครับผมนะเป้าหมายสี่ตัวละครนะครับผมนะทำให้ติดกระดูกหักสีเหลืองสี่ตัวละครเพิ่มจากสามตัวละครนะครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่เพิ่มก็คือเนี่ยฮะการ อ่าเอฟเฟกต์ของกระดูกหักเนี่ยมันจะเพิ่ม damage แรงขึ้นนะครับปกติกระดูกหักสีเหลืองเนี่ยนะครับ damage จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบนะครับผมแต่ว่าถ้าพอที่เราอัปเกรดไปที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยจะเพิ่มมาเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบห้านะครับทำให้โดนแรงขึ้นต่อไปนั่นเองนะครับโอเคนะครับผมนะผมจะมาอัพกันเลยนะครับผม กดมาหนึ่งทีเรียบร้อยนะครับผมนะสามดาวนะครับแล้วพลังโจมตีขึ้นมาเป็นเท่าไหร่ แปดแสนแปดหมื่น damage นะครับผมนะเพิ่มขึ้นมาเกือบ สองหมื่น กว่าๆนะครับผมท่านผู้ชม สองหมื่นสองพัน นะครับตรงนี้นะฮะแล้วก็พลังโจมอ่าไอตัวของพลังเนี่ยรวมเป็นสามล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่นนะครับเพิ่มมาประมาณ เจ็ดหมื่น นะนะครับผมแล้วเดี๋ยวผมจะอ่ามา พี วี พี กับคนเดิมเลยนะครับเรายังไม่อัพสองตัวนะเพราะเราลองอัพตัวเดียวก่อนนะครับผมเพื่อที่จะได้เห็นนะครับเพราะส่วนใหญ่เนี่ยคนจะเปิดแค่ตัวเดียวก็พอแล้วนะครับโอเคนะครับผมนะผมจะมาอ่าดู damage กันเลยนะครับหลังจากที่อัพมันเป็นสามดาวแล้ว damage ulti ผมจะแรงขึ้นขนาดไหนนะครับไล่เคาะมาหนึ่งทีครับหนึ่งล้านสี่แสนเหมือนเดิมเลยนะครับเลขเดิมเป๊ะๆแล้วก็ไล่โจมตีครับทางฝั่งของเด็กดอกนะครับผมเล่นติด buff กระหน่ำมานะครับแล้วก็ไล่จิ้มหนึ่งทีครับจังหวะนี้อ่าแล้วครับไล่เคาะหนึ่งทีกาโร่ครับตามไปด้วยโกเคสึฟาดหน้า แล้วก็ทัตสึมากิ ultimate skill ครับพลังจิตทะลวงยัดใส่หน้าผมนะท่านผู้ชมขึ้นมาตรงนี้สองล้านห้าแสน damage ไล่เคาะตายไม่ตายตายเหมือนเดิมนะครับผมแล้วห้า target เหมือนเดิมเลยนะครับผมแบบนี้มาดู damage กาโร่สุดเท่กันดีกว่า damage กาโร่สุดเท่ขอแค่ speed พอ
終わりだ。くたば。
เออแล้ว speed หนึ่งมาจังหวะนี้ฟรึบฟรึบแล้วก็จังหวะนี้ สิบสามล้าน damage ครับโอ้โหแรงขึ้นมาประมาณสองแสน damage นะครับท่านผู้ชมครับบอกเลยว่าแรงขึ้นมาจริงๆนะครับท่านผู้ชมจังหวะนี้ โอ้โหขึ้นมาจัดๆเลยนะครับผมนะสิบสามล้าน damage นะครับห้า target นะท่านผู้ชมครับถ้าทัตสึมากิไม่ตายนี่มีตัวแตกนะท่านผู้ชมโอเคครับแล้วผมจะมา
ああ、期待してるぜ。
เพิ่มพลังกาโร่กันต่อเลยนะครับผมนะดันสุดๆเลยนะครับว่าจะได้พลังเท่าไหร่นะครับผมตรงนี้ก็เพิ่มมาเป็นในส่วนของการพิเศษนะครับแล้วก็เพิ่มมาเป็นอาวุธสี่ดาวเป็นที่เรียบร้อย
化け物級のヒーローと戦えるのよ。
อื มเอาอีกหนึ่งทีปัง มาอีกหนึ่งรอบเลยละกันเพิ่มมาประมาณ หกหมื่นหกพัน นะครับผมแล้วพลังโจมอ่าในส่วนของพลังรวมเนี่ยเพิ่มมาเป็นสี่ล้านสี่หมื่นดามอ่าสี่ล้านสี่หมื่นนะครับผมนะตรงนี้นะโอ้โหในที่สุดนะครับสี่ล้านสี่หมื่นแล้วก็พลังโจมตีเพิ่มมาเป็นเก้าแสนนะครับผมโอ้โหมาจนได้นะครับผมขนาดผมยังเก้าแสนนะครับกายหงิดนี่ไม่ล้านเลยเหรอครับ <laughs> โอ้โหน่าพี่กายแกน่าจะขึ้นล้านนะครับผมตรงเนี้ยโอเคนะครับผมนะแล้วเราก็มาดูว่าเราจะดันพลังตรงไหนเพิ่มได้อีกนะครับอันนี้ไม่เท่าไหร่นะแล้วก็หมดหมดแล้วหมดตูดหมดตูดกินมาม่าทั้งเดือน กินมาม่าทั้งเดือนแน่ๆอ่ะแล้วก็ตรงนี้ไล่จากเทคนิคมาหนึ่งทีครับอือหือ มาครับจังหวะนี้เพิ่มเป็นเท่าไหร่เพิ่มได้หรือเปล่าไม่ได้แล้วนะครับผมนะก็สุดอยู่ที่ สี่ล้านหนึ่ง อ่าสี่ล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นนะครับผมนะกาโร่ลูกรักของผมนะตัวนี้ก็พลังโจมตีเก้าแสนสี่หมื่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โห โอ้โหแล้วตัวนี้ก็มาจนได้นะครับผมนะอันดับนะครับผมผมขึ้นเป็นกาโร่โนหนึ่งเซิร์ฟสองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมครับโอ้โหในที่สุดนะท่านผู้ชมโอเคอันดับหนึ่งเขาเป็นคิงห้าดาวม่วงนะครับโอ้โหนี่เขาก็รีบเกินนะท่านผู้ชมครับไม่เป็นไรนะครับผมตรงนี้ผมก็เป็นกาโร่โนหนึ่งเซิร์ฟสองไปเรียบร้อยนะโอเคครับแล้วเดี๋ยวผมจะมา test damage นะครับผม ultimate skill ของกาโร่นะครับสุดท้ายนะครับก่อนที่จะปิดคลิปนะครับว่า damage เท่าไหร่นะครับในการที่เราดันกาโร่ขึ้นมาสุดจัดขนาดนี้นะครับ โอเคนะครับผมนะแล้วก็กดต่อสู้ไปเลยนะครับจังหวะนี้ อืมเอาละ Flash Double Slash นะครับผมนะฟื้อปัดมันที่สองล้าน damage ไล่คอโอ้โหหนึ่งล้านหนึ่งแสน damage อ่าโอเคยังยังยังติดโล่อยู่จังหวะนี้เร่ง damage มานะครับติดกระหน่ำเหมือนเดิมเลยนะฮะเด็กดอกอ่าแล้วจิ้มมาเด็กดอกตายเหมือนเดิมภาพจำแล้วปล่อยมาจากกาโร่อีกฝั่งหนึ่งของเขาก่อนนะครับมาตรงนี้ตรงนี้เท่าไหร่สองล้านสองแสน damage ครับแล้วก็ไล่คอไหมไม่ไล่คอครับตอนนี้กูแค่สื่อต่อยหน้าผมมาหนึ่งทีครับกาโร่ลูกพ่อครับจะจังหนักครับตอนนี้สามล้านสี่แสน damage แล้วก็ทัตสึมากิครับไล่คอหัวแตกหรือเปล่าหัวแตกมาแล้วจังหวะนี้ ultimate skill ไหมมาแล้วครับ ultimate skill ของกาโร่ลูกรักของผมเอ้ยอะไรกูเบ่งพลังรอแล้วจังหวะนี้ แล้วก็ปล่อยมาจากกาโร่บอบฟรุปะจังหวะนี้เท่าไหร่ ตอนมาดูดิสิบสามล้านนะครับเหมือนเดิมเป๊ะๆ นั่นแหละครับผมนะก็ประมาณนี้แหละครับผมประมาณสิบสามล้านนะครับสาม target นะครับผมท่านผู้ชมครับโอเคนะครับเรียบร้อยนะครับกาโร่ลูกรักของพ่อก็เพิ่มมาเป็นพลัง
ああ、期待する。
เก้าสี่ล้านหนึ่งแสนไปเรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับผมสำหรับวันนี้ครับขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูกันด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับแล้วกด
化け物級のヒーローと戦えるのもよ。
subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมโอเคนะครับผมก่อนจากกันไปก็อย่าลืมนะครับผมนะ กาโร่โนหนึ่งเซิร์ฟสองนะครับผม ในที่สุดก็มาถึงวันนี้นะครับลูกรักนะครับผมในที่สุดก็ปิดคลิป